ครับ สวัสดีครับ ผมเม่นคัลเลอร์ฟูลนะครับ จากเพจรับเปลี่ยนหลอดไฟภายในรถยนต์ วันนี้พอดีมี ลูกค้า นำ รถเข้ามาเปลี่ยนนะครับ เป็น Accord
เร็วแทง
Gen 5 ปี 97 ไมค์ที่เขานำมานะครับ
เร็วแทงให้อยู่
เป็นอย่างนี้ครับ มองเห็นหรือเปล่า เป็นไมค์
ตีกันนะ
เรียกกันทั่วไปก็คือไมค์ G Shock
ตุยเลย
มันจะมี
แล้วดูทรงฉัน
สายไฟวิ่งเข้ามาในแผ่นไมค์แบบนี้ วิ่งเข้ามา
ทรงฉัน
แล้วไฟ มันจะวิ่งเข้ามาในแผ่นอย่างนี้ จะมีสายต่อออกมา อาการเสียของมันคือ ตัวไฟเนี่ยมันดับ มองเห็นหรือเปล่าตัวไฟเนี่ยมันดับ
ติ่งเป็นเมดว่ะ
พอมันดับเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นหลอดได้ มันไม่เหมือนไมค์เดิมที่อยู่กับรถนะครับ ชิ้นงานพวกนี้คือแปะทับลงไปนะครับ แปะทับไปอย่างนี้ แปะทับลงไปอย่างนี้ แปะทับ แต่ตัวเนี้ยแสงมันไม่มีให้ทะลุผ่านได้ เพราะว่ามันมีเส้นไฟจากข้างในนี้แล้ว
งงเวอร์
เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนไมค์แบบนี้ ตอนเปลี่ยนมาใหม่ๆสวยแน่นอนครับ ดูสวย สีขาวสวย ดูเหมือนตัวนอก แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งตัวเส้นไฟเนี้ย มันเสีย มันก็จะไม่มีแสงไฟโผล่มาให้เห็นบนนี้อีกเลย นะครับ วันนี้ที่เขามาแก้คือตัวนี้มันเสีย แล้วไมค์เขาแปลงมาเยอะ ก็เลยสับไมค์ที่ผมมีสำรองใส่ให้ไปก่อนนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง คือไมค์ที่มีมากับรถ อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้เขาลื้อมาหมดแล้ว เข็มเขิมหลุดกระจายหมดแล้ว แล้วถ้า ไมค์แบบนี้เปลี่ยนหลอดไฟไปมันจะสว่างแค่ไหนใช่ไหมครับ แต่ให้ดูว่ามันสว่างแค่ไหน อันนี้ให้ดู อันนี้แสงที่อยู่ข้างล่างนี่คือจากหลอดที่ผมใช้ในรถทุกคันนะครับ เรียกว่า สีไอบู นะครับ อันนี้สีไอบู ดูว่าสว่างแค่ไหนนี่ยังไม่เอาหลอดขึ้นมานะ เอาขึ้นมาสว่างนี้เลย นี่สว่างมาก ตัวหลอดเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละคัน แต่ละรุ่นแต่ละค่ายมันจะใช้หลอดไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่หลอดเล็กหลอดใหญ่หรือบางรุ่นก็ต้องแบบแปลง ทีนี้เวลาเราใส่เข้าไป แสงมันจะออกแบบไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่ามันออกแบบไหน นะฮะเพราะว่า อันนี้ยังเป็นสีไอบูอยู่ อันนี้สีไอบู ไอบูนะครับ ใส่เข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้มันจะมองไม่ชัด เดี๋ยวจะต้อง ทำเป็นคลิปมาให้ดูใหม่นะฮะ อันนี้มันต้องอยู่อย่างนี้ นะครับ คือแผ่นไม้พวกนี้ มันจะมีการสะท้อนแสงมาจากด้านหลัง หลอดไฟจะฉายอยู่ด้านหลัง และแสงจะโผล่ออกมา เดี๋ยวผมจะใส่รูปภาพนิ่งไว้ให้ดูนะครับ ในท้ายคลิปหรือในคอมเมนต์อีกทีหนึ่ง อันนี้เอาให้ดูเบื้องต้นก่อน นะครับ แรกๆสวยครับไม้แบบนี้สวยมาก อันนี้เป็นตัววัดรอบ สวยมากแรกๆถ้าใช้แล้วมันไม่เสียก็ดีไปครับแต่ถ้าใช้แล้วเสียต้องรื้อออกหมดเลย กลับมาใช้เดิมๆแบบนี้ อย่างนี้เราเปลี่ยนได้หลายสีครับแล้วแต่ว่าเราชอบสีไหนเราก็ใส่ไปนะครับ สีก็มาเลือกหน้างานได้ครับ นะฮะแสงมันจะออกอย่างนี้แต่อันนี้มันดูไม่ชัดมันต้องใส่จากด้านหลังแล้วเพื่อให้สมบูรณ์มันต้องใส่อยู่ในตัวไมค์มัน เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าใส่ข้างหลังไมค์เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ ไม่งงนะครับแผ่นไมค์อย่างนี้ เอามาแปะทับกับแบบนี้ นะครับแล้วก็เดินไฟใหม่เข้าไปเพื่อให้แสงไฟโผล่มาจากแผ่นนี้ ไฟจากด้านหลังของไมค์เดิมจะไม่ถูกใช้เลยเพราะมันถูกแผ่นนี้บังไปแผ่นนี้มันจะทึบแสงไปเลยไม่สามารถมีแสงทะลุมาได้ นะครับอันนี้ หลายคนนิยมใส่กันเพราะว่ามันสวยในเวลากลางวันแต่กลางคืน ถ้าสภาพมันสมบูรณ์มันก็สวยทั้งกลางวันกลางคืนแหละแต่ถ้ามันไม่สมบูรณ์ในกลางคืนมันจะไม่สวยเลย มันมีหลายรุ่นนะครับหลายรุ่นไม่ใช่มีเฉพาะรุ่นนี้นะ ก็เรียกกันไปต่างๆนานาแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมเคยใส่ในรถ ที่ผมเคยมีคือ เขาเรียกว่าไมค์ G Shock แผ่นไมค์ G Shock มันจะถูกแปะลงไปแบบนี้ แปะลงไปอย่างนี้ แปะไปอย่างนี้นะครับ ลองดูครับใครใช้อยู่ถ้ามีปัญหาเรื่อง ไมค์ G Shock ทำไมแสงมันไม่สว่างก็คือมันเสียแล้วนะครับต้องมาแกะออกนะครับ แกะออกแล้วก็ มาเปลี่ยนหลอดใหม่ หลอดไฟหลังไมค์ใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้คือตัวไมค์นี้ มันจะถูกใส่อยู่แบบนี้นะครับ ใส่อยู่แบบนี้ และหลอดไฟ มันจะฉายมาจากด้านหลัง หลอดไฟมันจะฉายมาจากด้านหลัง แสงมันก็จะทะลุออกมาหน้าไมค์นะครับ เดี๋ยวผมเทสตัวชัดๆให้ดูก่อนว่า แสงมันจะออกมาไหม เดี๋ยวจะงงกันว่าทำไม มีแผ่นไมค์หลายอันนะครับ ให้ดู ประมาณนี้ ก็ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ เห็นยัง มันก็ยังดูฟุ้งๆอยู่เพราะว่าอันนี้ยังไม่มีตัวครอบตัวปิดอะไรในพื้นไมค์มัน แต่เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือไมค์พวกนี้ โดยทั่วไปไมค์เดิมๆจะมีหลอดอยู่ด้านหลัง แล้วมาถึงเรื่องหลอดที่ผมบอกว่าหลอดชิปเปลี่ยนไม่ได้หมายถึงว่าตัวผมเองก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับหลอดชิปคือจะเป็นหลอด ขนาดนี้นะครับ น่าจะมองเห็นนะเม็ดเล็กๆเลยครับเม็ดเล็กๆเลยอันนี้นะครับรถรุ่นใหม่ๆ1ตัวเลขต่อ1เม็ดไฟนะครับสมมุติว่า วัดรอบไม่ต้องสมมุติแล้วกันวัดรอบมี8รวม0ด้วยก็เป็น9เม็ดเล็กๆอันนี้นะครับ1เม็ดต่อ1ตัวเลขก็ไล่ไปครับ จำนวนเลขมีเท่าไหร่ไล่ไปก็จำนวนเม็ดเท่านั้นเลย แล้ววิธีการเปลี่ยนของมันคือต้องรื้อออกมาแบบนี้เลย นะครับรื้อไม้ออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็ ต้องเป็นการบัดกรีหลอดลงไปนะครับ บัดกรีหลอดไปในแผงวงจรซึ่งอันนั้นนะผมก็ทำไม่ได้ต้องช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับไม่ใช่ว่าดึงออกมาแล้วมันเปลี่ยนได้นะครับ ตัวหลอดมันจะเชื่อมติดอยู่ในนี้เลย อันนี้เป็นด้านหลังบอร์ดนะครับถ้าด้านหน้าบอร์ดจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นอย่างนี้ อันนี้ทุกหลอดเราเปลี่ยนได้หมดเลยเพราะมันเป็นหลอดรุ่นเก่าคือดึงออกแล้วก็เอาของใหม่ใส่ได้ แต่หลอดรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่ มันจะเป็นหลอดแบบนี้ เห็นไหมครับเม็ดเล็กๆนี่ครับมันก็จะเชื่อมติดพวกนี้ไปเลยเนี่ยเชื่อมติดแผงวงจรไปเลย ซึ่ง ต้องเป็นงานเฉพาะทางเป็นงานเกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยครับไม่สามารถ ทำได้เองนะฮะหรือถ้ามีใครมีความสามารถเกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่น่ายากนะครับ ถ้าคนเรียนอิเล็กมาน่าจะเข้าใจ นะครับ มันมีหลายอย่างครับตัวหลอดไฟตัวแผ่นไมค์ อันนี้ลูกค้าเอามาให้ เปลี่ยนเพราะว่าเขาใส่แผ่นไมค์นี้มาแล้ว มันไม่สว่าง ก็เลยต้องรื้อกันอย่างนี้เลย รื้อกันอย่างนี้ออกมาเลย แกะออกมา ก็ ต้องใช้แค่ไมค์เดิมอย่างนี้อย่างนี้คือแผ่นไมค์เดิม อันนี้เข็มถูกดึงออกมาแล้วนะครับ เข็มเนี่ยบางคนดู YouTube ว่ามันดึงง่ายดึงง่ายก็ดึงกันใหญ่เลยแต่ทีนี้พอดึงง่ายเนี่ยมันใส่กลับเข้าไปอ่ะมันเพี้ยนครับอย่างไมค์อันเนี้ยก็เพี้ยนอันนี้คือไม่ใช่เข็มไมค์มันนะไม่ใช่เข็มของเขานะ ไปเอาของรุ่นอะไรมาใส่ไม่แน่ใจ ที่เขามาซ่อมก็คือวันนี้ น้ำมันไม่ขึ้น เจ้าของรถดึงเข็มออกมาเอง พอดึงออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปมันไม่เข้าแล้ว อันนี้ต้องขึ้นอยู่ความชำนาญของช่างนะครับในการรื้อเข็มเนี่ยเพราะว่ามันจะมีระบบกลไกของมันตัวส่งสัญญาณของมันนะฮะ ไม่ใช่ว่าดึงออกมาแล้วใส่เข้าไปดึงง่ายๆใส่ง่ายๆตามคลิปที่ดูกันอยู่ อันนั้นเขาน่าจะมีความชำนาญแล้วนะฮะอาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงใส่ได้ตรงหรือไม่ตรงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ งานที่ผมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหลอดจากหลอดเดิม หลอดเดิมเป็นหลอด LED ครับเป็นหลอด LED หลอดที่ใช้มีหลายประเภทนะหลอดเล็กหลอดใหญ่ ด้วยความที่รับทำหลายรุ่นนะครับ จึงไม่สามารถบอกได้ว่า รถรุ่นนี้ใช้หลอดอะไรบ้างนะฮะ ไม่สามารถบอกได้ ก็คือแกะออกมาแล้วก็ ดูหลอดที่ผมมีก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้เลยครับ เรื่องสีก็ไล่กันไปครับ แล้วแต่ชอบ สีมีให้เลือกหลายสีครับ แล้วแต่เราชอบว่าจะชอบสีไหน อย่างนี้สีน้ำเงิน มองเห็นไหมว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่เป็นสีน้ำเงิน นะครับอันนี้สีน้ำเงิน เรื่องสีไม่ต้องกลัวครับ มาเทสหน้างานได้ครับ มีหลายสี LED หลอด LED กับ หลอด SMD ที่ผมชอบพิมพ์ว่าหลอด SMD มันเป็นยังไง คือมันหลอด SMD มันคือมันให้ความสว่างมากกว่านะครับ ให้ความสว่างมากกว่าหลอด LED LED มันจะสว่างเป็นจุดนะครับ SMD มันจะสว่างในแสงกระจาย แต่คนทั่วไปก็เรียกกันว่า LED เหมารวมหมด อันนี้หลอดเดิมนะครับ หลอดเดิมที่อยู่ในรถ แสงก็มานี้ แต่มันจะร้อนครับ เปิดไปไม่ถึง5นาทีมันจะร้อนเลย นะฮะ อันนี้หลอด SMD ที่ผมบอกนะ ส่องหน้ายังเห็นเลยครับ ว่ามันสว่างแค่ไหน ครับ สว่างจัดนะฮะ แต่พอเข้าอยู่ในไมค์แล้วเดี๋ยวมันจะ drop แสงของมันเองครับ เพราะว่าตัวไมค์อ่ะมันจะต้องมีแผ่นพลาสติกกรองแสงอีกทีหนึ่ง อย่างรูปที่ผมลงตามในเพจนั่นแหละครับ อยากดูรุ่นไหน แล้วก็อยากรู้รุ่นไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผม ตอบทุกคนนะครับ ตอบทุกคนจะทยอยตอบทุกคน ถ้าไม่ติดงานลูกค้านะครับ นี่ครับ ตอบทุกคน หลอดเดิม หลอดเดิมอย่างนี้ครับ หลอดเดิมจะมียางหุ้ม แสงออกมาแค่นี้ครับ หลอดเดิมที่มียางหุ้มอยู่นะ ตัวนี้มันมียางหุ้มอยู่ มียางหุ้มอยู่ พอเราใช้งานนานๆขั้วมันจะแตก เพราะมันร้อนมาก ขั้วพวกนี้จะแตกหมดเลย เพราะหลอดเดิมเนี่ยมันร้อนมาก แต่หลอด LED SMD นี่ก็คือ มันก็ร้อนเหมือนกันนะ ใครบอกไม่ร้อนผมก็ว่าไม่ถูกซะ100%นะ มันมีให้ มันก็ร้อนแหละครับ แต่ว่ามันร้อนน้อยกว่าหลอดเดิม ขึ้นอยู่กับประเภทหลอดด้วย แต่สิ่งสำคัญที่ได้มาคือมันให้ความสว่างมาก และมันกินไฟน้อยกว่าหลอดเดิมมากนะครับ บางรุ่นใส่หลอดไฟท้ายเป็น LED ไม่ได้ เพราะมันจะไปโชว์ที่หน้าปัดว่า หลอดไฟเราขาด แต่จริงๆแล้วมันไม่ขาดหรอก เพราะว่าหลอด LED มันกินไฟน้อย มันก็เลย ส่งสัญญาณไปที่กล่องว่าหลอดไฟขาด เพราะฉะนั้นบางรุ่นใส่ไม่ได้นะครับ ต้องไปดัดแปลงเอาว่าใส่ยังไง ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย มันมีรายละเอียดในตัวหลอดไฟมันเยอะมากครับ ไว้ติดตามกันในเพจแล้วกันมีข่าวหรือมี อันไหนแปลกตามาก็จะมาลงให้ดูนะครับ ติดตามได้ในที่เพจนะครับ รับเปลี่ยนหลอดไฟภายในรถยนต์นะครับ ได้หลายๆรุ่นนะครับ หลายๆรุ่น ได้ทุกค่ายได้หลายรุ่น ลองสอบถามกันมาว่าใช้รุ่นไหนนะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ